มาดูกันที่เรื่องของความคืบหน้าคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อหาทางออกให้กับประเทศกันก่อนนะคะ ที่ทางประธานรัฐสภาก็ออกมาระบุค่ะว่า ตอนนี้เนี่ยยังคงรอรายชื่อในสัดส่วนของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอย่างเป็นทางการค่ะ คือทราบมาว่ามีรายงานค่ะว่าเขามีการที่จะประชุมแล้วก็คัดเลือกกันแล้วแหละค่ะคุณวัฒนะว่าจะเป็นใครที่จะมาเข้าร่วม
ครับ อืม
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ต้องรอการส่งชื่อมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ก็มีการได้กล่าวถึงว่าการประชุมนัดแรกเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิอีก 4 รายค่ะ ซึ่งนอกจากทางสถาบันการศึกษาหรือว่าตัวแทนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนฝ่ายค้านหรือผู้ชุมนุมที่ตอนนี้มีคำกล่าวว่าอาจจะยังไม่เข้าร่วม อีกด้านหนึ่งก็จะมีการเชิญตัวแทนสื่อมวลชน 1 คนค่ะ เข้ามาร่วมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสมานฉันท์ด้วย เรื่องนี้ก็มองว่าน่าจะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยเรื่องความปรองดอง แล้วก็แก้ไขความขัดแย้งได้ ส่วนทางฝ่ายค้านเนี่ยได้รับการตอบรับแล้วว่าไม่เข้าร่วม แต่อันนี้คุณชวนบอกว่าถ้ายังติดใจในเรื่องสัดส่วนเนี่ยสามารถเสนอเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ใจจริงเนี่ยก็อยากให้ทุกฝ่ายเข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อหาทางออกให้กับประเทศแหละ แต่ว่าการที่จะไปบังคับเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ควรจะทำนักนะคะ ก็ต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจของทุกฝ่ายล่ะค่ะ
ฮะประเด็นในเรื่องของคณะกรรมการ